Hashtag Switch สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนอยู่ในวงการไหนทำงานอะไรก็ตามค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือการวางตัวที่ดีค่ะ เราจะอยู่ในวงการนี้จะทำงานนี้ไปได้นานแค่ไหนนั้น อยู่กับการวางตัวให้เป็นที่ยอมรับนะคะ เหมือนกับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นนางเอกยุคแรก ๆ แล้วก็อยู่มาได้จนทุกวันนี้จะเป็นใครนะคะ กลับมาพบกับเขาได้ใน Hashtag Switch ค่ะ เป็นความภูมิใจของจ๋ามากค่ะสำหรับแขกรับเชิญวันนี้ พี่แหม่มจินตหราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจ๋าสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยถ้าให้นึกถึงหนึ่งคนที่เป็นนางเอกของวงการนี้ยังเป็นพี่แหม่มอยู่นะจริง
โอ้ มันก็ยาวนานนะคะ
ๆ ตอนนี้ละครที่พี่แหม่มเล่นอยู่มีเยอะกว่ายาย่าพูดเลย <laughs> ประทีปรักแห่งใจ
ตอนนี้ เราเป็นแม่ค่ะเราเป็นแม่พระเอกบ้างแม่นางเอกบ้างนะคะก็จะมีตอนนี้ที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วก็จะมีประทีปรักแห่งใจ
อ๋อ นี่ไง ค่ะ
นางชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษของน้องแอนค่ะ
แอ น
แล้วก็จะมี
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ของพี่แม่ก้อยธาริกาค่ะตอนนี้เพิ่งเปิด
ฟังดูน่าสนุกมาก
แต่พี่พี่แม่เป็นเป็นแม่ของพระเอก
พระเอกคือ
<coughs> คือน้องก้าวจีรายุค่ะ
โอ้ยเอ็นดู แต่ละเรื่องนี่ เรียกว่าขอคิวพี่แหม่มเนี่ย ยากกว่าขอคิวนางเอกนะ จริง ๆ พูดถึงตอนเด็กๆกันหน่อยค่ะพี่แหม่มมาเป็นนางเอกอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเป็นเป็นเด็กชอบแสดงออกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยไม่เลยขี้อายแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราเราถูกเลี้ยงมาแบบว่าสมัยโบราณโบราณนะนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแต่พี่ความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะซนๆหน่อยนะคะระหว่างพี่ๆน้องๆคนอื่นเขาก็จะเรียบร้อยอยู่บ้านดูดูดูทีวีกันอะไรเงี้ยแต่พี่แหม่มจะชอบออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกบ้านถึงเวลากินข้าวสองทุ่มใหม่ๆมาไม่เจอคุณพ่อก็จะต้องให้คนออกไปตามอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า โห
แล้วเกิดว่าบางทีเขาห้ามแล้วแล้วเราออกไปอะไรเงี้ยแล้วเรากลับผิดเวลาก็จะโดนตีตีแบบว่าน่องน่องนี่แบบขึ้นลายเลยอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆเนี่ยเราเป็นครอบครัวระดับกลางเราก็ไม่มีคนรับใช้ที่บ้านใช่ไหมคะหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ต้องทำเองงานทำงานบ้านเนี่ยคือเสาร์อาทิตย์คุณแม่จะสั่งแล้วอ่ะใครทำอะไรทำอะไรก็ให้ไปเป็นเวรเขาก็จะมีพี่สาวสองคนใช่ไหมคะ
ค่ะ มี มีเข้าเวรที่บ้านด้วย
มีค่ะคือว่าเช้าขึ้นมาวันนี้ใครจะถูบ้านใครจะซักผ้าใครจะรีดผ้าอะไรเขาก็จะแบ่งงานกัน
อ่า แต่มีอย่างหนึ่งที่น่าจะเรียกว่าเป็นการฉายแววของการเป็นนักแสดงมากที่สุดคือชอบพูดคนเดียว
คือคือเป็นคนคุยกับตัวเองอะไม่น่าเลยไม่น่าทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้บางทีก็ตำหนิตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกว่าบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเหมือนกับเราบางทีเราทำอะไรคือจะเป็นคนชอบทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วไปไหนก็ไปคนเดียวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อืม เป็นคนติดนะเนี่ย
ไม่รู้ติดว่า
ทีนี้พอโตมาหน่อยก็เริ่มอยากจะหารายได้พิเศษ
เอ้ยไปทำงานพิเศษงานแรกเลยเนี่ยตอนสมัยปิดเทอมตอนนั้นเรียนเข้าเรียนที่พาณิชย์เรียนพาณิชย์แล้วตอนปีสองจะมีเพื่อนๆก็ชวนกันไปไหมอะไรเงี้ยหารายได้พิเศษไปไปขายของเป็นพนักงานขายที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลสีลม
ค่ะ เซ็นทรัลได้วันละหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทโอ้ยดีใจมากเลยเพราะว่าทำช่วงปิดเทอมหยุดเป็นเดือนใช่ไหมคะก็ได้เงินเดือนโอ้โหได้มาเป็นพันกว่าบาทนี่จะมันเยอะสำหรับเรานะพอมาอีกปีหนึ่งก็ไปทำที่ที่ที่โตโยต้าหนึ่งก็คือ
ค่ะ เยอะเนาะ อันนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอันแรก เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยเขาจะมีบริษัทเดนสึที่จะทำโฆษณาให้เขามาเห็นพี่แหม่ม
ใช่ ใช่เดนทำโฆษณาให้ เออก็คงเห็นเป็นเด็กๆน่ารักใสๆอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกไป
อ่าอ่า
test หน้ากล้องทิ้งไว้ไหมเผื่อว่าไม่มีงานโฆษณาหรือเดี๋ยวพี่ตามอะไรเงี้ยจะได้
วันนั้นพี่รู้สึกยังไงมั่ง
ก็ค่ะก็ไม่ได้คิดอะไร <laughs> ยังไม่รู้เลยโฆษณาทำอะไรกันบ้างไม่รู้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะก็ไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันอยู่แล้วก็แนะนำกันมาก็โอเคน่าก็น่าจะไว้ใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกไปเถอะไปเถอะไม่เสียหลายอะไรไปอะไรเงี้ยก็ไปก็ก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรทิ้งไว้ก็ก็มามาได้ได้โฆษณาลอรีเอะใช่
<laughs> ไปค่ะ คืออะไรยังไง ค่ะ โฆษณาลอรีที่เป็นตัวเมนเลย
เป็นตัวเป็นคือเป็นตัว main เลยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นเป็นนางแบบคนแรกของลอรีเอะเลย
ทีนี้นะวันนั้นเรารู้สึกว่ามันยากไหมพี่
ยากนะมันแข็งไปหมดเลย <laughs> ทำอะไรไม่ถูกทุกคนก็จะบอกอย่าเกรงอย่าเกรงอะไรอย่างเพราะเราไม่รู้ตัวเลยซ้ำไปว่าเราเกรงอยู่หรือเราอะไรก็โอเคก็ผ่านไปได้
ยิ่งเกรงเลย ใช่ใช่ใช่ ทีนี้หลังจากนั้นหลังจากลอรีเอะเราก็เรียกว่ามีการเข้าตากันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะพี่กับสุขของเราเนี่ยค่ะพี่สุขก็ไปช่วยช่วยอยู่ที่ไฟว์สตาร์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยต้องการไฟว์สตาร์ต้องการนางเอกใหม่เพราะว่าดีคุณลุงศักดิ์จารุจินดาที่เป็นผู้กำกับของไฟว์สตาร์เนี่ยกำลังจะเปิดภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคือผู้ใหญ่ลีกับนางมาก็เลยติดต่อมาตอนนั้นพี่แหม่มทำงานแล้วทีแรกก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่เลยกันเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แล้วก็ตอนนั้นก็มีงานงานงานทำอยู่แล้วแล้วพอมาเป็นอย่างนี้ก็เลยปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นภาพยนตร์แล้วเนี่ยแล้วงานเนี่ย
ค่ะ อืม อืม น่ะ แล้วงานทำยังไง
เราจะทำยังไงเราต้องลาออกไปไหมอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็บอกไม่เป็นไรงั้นก็ให้ลางานไปก็ไป test หน้ากล้องไปถ่ายรูปไปอ่านสคริปต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็ชอบก็เลยให้
ตัดสินใจว่าไฟว์สตาร์จะปั้นนางเอกคนนี้แหละ
ตัดสินใจ ใช่ ค่ะก็เลยได้เล่นเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาเป็นเรื่องแรก
ก็เลยได้เล่น ตื่นเต้นไหมพี่เดินเข้ากองวันแรก
ก็ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนั้นคุณธงชัยประสงค์สันติพี่ธงเนี่ยเขาทำเสื้อผ้าเรื่องนี้นะ
ค่ะพี่ธงพี่ธง พี่ธงทำเสื้อผ้า
เขาทำเสื้อผ้าเรื่องนี้นะอุ้ยเนี่ยตอนนั้นก็คือจะเจอเนี่ยเป็นเพื่อนแรกๆในวงการเลยแล้วก็พี่แหม่มก็ถ่ายถ่ายแล้วเอาแค่ง่ายๆฉากง่ายๆนางเอกเดินไปคิดถึงไปแล้วก็คิดถึงนู่นแล้วก็เอาไม้แกว่งไม้ไปนู่นนี่เดินอยู่กลางทุ่งยังทำไม่ได้อะ
พี่แขว่งไม้ไม่ได้จริง
<laughs> ไม่ได้ จังหวะมันเดินกับแกว่งไม้กับอะไรมันทำไม่ได้
ๆมันเยอะไปมันเยอะไป
พี่เอาเทคอยู่ ยี่สิบกว่าเทค
เดินแกว่งเนี่ยเหรอพี่
ใช่แต่ไม่รู้ทำไมทำไม่ได้ก็ไม่รู้ก็เลยแบบว่าไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเสร็จแล้วธงเขาก็มากระซิบบอกแม่มต้องตั้งใจกว่านี้นะผู้ใหญ่เขาบ่นแล้วนะว่าไม่ไหวแล้วนางเอกใหม่คนนี้ยี่สิบกว่าเทค <laughs> มีก็จะสอนบอกว่าเวลาทำอะไรให้เรารู้สึกยังไงอะไรยังไงก็จะสอนวิธีคิดให้กับเราอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราเราเศร้าเราจะต้องนึกถึงถ้าเกิดในบทมันไม่ได้ทำให้เราเศร้าเราก็นึกถึงเรื่องอะไรที่เรา โศกเศร้านู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเก็บอารมณ์ของเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไอ้ควาย หลังจากผู้ใหญ่ลีกับนางมาออกไปค่ะชีวิตเปลี่ยนไหมพี่
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเยอะเลยเพราะว่าพี่สุก็จะเป็นคนพาเราไปนู่นนี่ไปหาสื่อมวลชนไปออกงานนู่นนี่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะก็จะเป็นหน้าที่ของพี่กอบสุขพาไปคือตอนนั้นก็คือทุกอย่างขึ้นกับไฟว์สตาร์หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มันดังมาก ค่ะ ค่ะ ก็คือเซ็นสัญญากับ Five Star ตอนแรกคือสองปีในช่วงนั้นก็คือทำงานทุกวัน
สองปีค่ะ ทำงานทุกวัน
จนพี่แหม่มบอกว่าณวันหนึ่งบอกถึงกับพูดออกมาเลยว่าหมดสัญญาแหม่มไม่ต่อ
ไม่ต่อแล้ว <laughs> ใช่คือสองปีแล้วนะพี่แหม่มยังไม่ชินคือจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่แหม่มอาจจะเป็นคนไม่ค่อยอ่ะพูดตรงๆเลยนะแต่ทุกปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ค่อยชอบเจอคนเยอะๆแต่บางทีเราอยู่ในนั้นหน้าที่การงานแบบนี้เราเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องออกงานไปเจอสื่อนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะคือเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเราอยากจะไปนู่นไปนี่เราก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ยอยากไปอยากจะนอนตื่นสายๆทั้งวันก็ไม่ได้จะรู้สึกโอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าชีวิตแบบนี้ไม่ไม่ชอบเลยไม่ไม่ใช่เราเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ในหน้าที่การงานอืม ค่ะ อยากไปเที่ยวอยากไปก็ไม่ได้ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะณตอนนั้นน่ะพี่แหม่มตัดสินใจจริงๆว่าจะไม่ต่อแล้วเปลี่ยนใจได้ยังไง
ใช่ คุณลุงศักดิ์จรุจินดาโทรมาแล้วก็ให้สติบอกว่าการสร้างนางเอกขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะก็ต้องลงทุนนู่นนี่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อย่างที่บอกคือมันไม่ใช่โอกาสที่ใครจะได้มาง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะทำไมไม่รักษาเอาไว้เราก็นึกถึงความกตัญญูว่าเราจะต้องทำอะไรไงก็เลยต้องโอเคค่ะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเหมือนจะเซ็นต่อคุณลุงก็ให้สติแล้วก็เขาก็สอนหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ เริ่มสนุกกับมันไหมพี่
ก็เริ่มสนุกขึ้นก็เลยคิดซะว่าคงหนีไม่ได้แล้วคงต้องต้องต้องทำตรงนี้เราก็ต้องทำให้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มวางแผนโอเคเราทำงานตรงนี้ถ้าเราอยากจะไปเรียนต่อก็ค่อยว่ากันไปหรือดูช่วงไหนที่งานซาซาแล้วเราก็ออกอาจจะไปโรงเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ให้ดีที่สุด ค่อยไปก็ได้ ทีนี้สิ่งที่เจอไม่ใช่ช่วงของการซาซาแต่เจอคู่จิ้น
โอ้ใช่
ยังไงคะมามามาโดนจับคู่มากับพี่หนุ่มสันติสุข
ค่ะ พี่หนุ่ม สันติสุขใช่ค่ะเขาจับคู่ให้ให้เล่นหนังด้วยกันจำได้ว่าคู่คู่คำมั่นสัญญานะคะที่ที่เป็นพี่ลินกับน้องดาเลยนะคะ
หนังด้วยกัน ค่ะอ่าอ่า
ที่จะเป็นแบบที่ชื่นชอบของคนดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จากนั้นต่อจากนั้นก็ยังมีอีกหลายหลายเรื่องมาเล่นบุญชูหวานมันนู่นนี่อะไรเงี้ยนะคะเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หวานมัน พอเล่นกันแล้วเป็นที่ชื่นชอบคือคนชอบเป็นคู่นี้เป็นคู่ขวัญ
คนชอบด้วยใช่ค่ะคนดูก็ชอบด้วย
อืม
คนเองที่อยู่ในกองก็ตามก็แซวแซวกันไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่าพอพอเสร็จเราก็เป็นเออพี่หนุ่มเขาก็เป็นพี่เป็นผู้ใหญ่ดีเนอะเขาก็จะแบบคอยห่วงใยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยเหมือนกับเราก็เปิดใจ
ก็ชอบ อ่าก็เริ่ม
ให้เขาแต่ว่าก็คือก็เป็นเป็นที่รู้กันเราก็จะไม่ได้บอกข่าวข้างนอกว่าเราเป็นแฟนกันนะตอนนั้นเรายังคงยังยังอาจจะยังเด็กๆอยู่อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่พอเราโตขึ้นโตขึ้นความคิดเราก็เปลี่ยนไปรูปแบบการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันก็เลยค่อนข้างห่างๆกันไปทุกวันนี้ก็เจอกันทำงานด้วยกันก็เป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ ค่ะ เคมีมันฆ่าไม่ตายจริงๆพูดเลย
<laughs> ค่ะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮาพอสมควรก็คืออุบัติเหตุ
ค่ะ อุบัติเหตุค่ะเนี่ยยังมีรอยแผลเป็นตอนนั้น
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ตอนนั้นไปกับพี่พี่
พี่หนุ่มค่ะกำลังจะเดินทางไปไปไปสถานที่ที่ถ่ายทำไป location ใช่ไหมคะอยู่แถวๆเขาชะเมาตรงนั้นมันจะมีทางที่แบบว่าค่อนข้างโหดๆหน่อยแล้วอุบัติเหตุจะเยอะแล้วพี่แบบก็พอพอขึ้นรถปั๊บพี่แบบก็นั่งนั่งไปแล้วก็หลับไม่ได้ใส่ safety belt ด้วยก็หลับไปพี่หนุ่มก็ขับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
สมัยทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ยก็มีแผลนะคะมีแผลใหญ่ๆก็ที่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 ใต้คางเนี่ยนะคะแล้วก็ที่ที่หน้าอกเนี่ยค่ะมีแผลใหญ่เลยแล้วก็ เชิงกรานหัก
เป็นทุกข์ไหมคะ
พี่แหม่มจะค่อนข้างที่เราจะจะเราเป็นคนที่ยอมรับความความจริงอะนะคะว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่ได้ไปตีโพตีพายอะไรอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็จะต้องแค่ดูแลตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมอ
ค่ะ
เท่านั้นเองเราก็ทำตามอะไรเงี้ยค่ะไปออกทำกายภาพนู่นนี่อะไรเงี้ยใครบริหารไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างที่คุณหมอบอกก็ทำตามทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ที่คุณหมอบอกว่าทุกอย่างมันก็จะหายกลับคืนขึ้นมาปกติเท่านั้นเอง
อืม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่แหม่มกันต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะขอมอบผลิตภัณฑ์ให้น้องโบกี้นิดนึง
เออ
แอบตามนางแอบตามนาง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอมอบผลิตภัณฑ์นะคะแชมพูสุนัขเชนการ์ดค่ะสำหรับสุนัขเล็กกลางใหญ่ที่รักคุณไม่เคยน้อยลงนะคะ ฝากให้น้องโบกี
ขอบคุณค่ะ
้ได้ข่าวว่าชอบเกลือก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 
ใช่
<laughs> ช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่แหม่มกันต่อค่ะ คุยกับพี่แหม่มกันต่อค่ะ มามาถึงการเปลี่ยนแปลงในการทำงานอย่างที่อย่างที่บอกก็คือ
ค่ะ
สามสิบ ปีเราทำงานเป็นเรื่องหลัก พี่แหม่มทำงานเป็นเรื่องหลักพี่แหม่มเล่นหนังกี่เรื่อง
รางวัล ไม่เคยนับเลยแต่ประมาณนะคะเจ็ดสิบกว่าเรื่อง
มันมีมาสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเล่นหนังมาแล้วมาเล่นทีวีเนี่ยเหมือนเขาว่าตกแล้วถึงต้องมาเล่นทีวี
เขาบอกว่าตกแล้วใช่ เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดังกว่าคนคนจองเงินคนคนดูเนี่ยเขาก็จะ
ใช่จองเงินจองเงิน ตั้งใจเสียตังค์ไปด
ดังเขาจะเสียตังค์ออกไปูดูอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วพี่แหม่มตัดสินใจมาเล่นละคร
คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะหมดสัญญาก็จะมีละครละครเข้ามาติดต่อแต่เรายังเซ็นสัญญาอยู่ก็ยังเล่นไม่ได้ยังรับไม่ได้แต่พอเลยหมดสัญญาก็กะว่าเออเราจะไปเล่นละครแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็จะมีทั้งทั้งทั้งช่องสามช่องเจ็ดติดต่อมา
อืม ช่องสามคือสี่แผ่นดิน
คือสี่แผ่นดิน
พี่มันฟอร์มยักษ์มาก
ก็โชคดีมากมีโอกาสผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่พี่ไก่วรายุทธเป็นผู้จัดในช่วงนั้นพี่ไก่ก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ได้พ่ออีสุประวัติ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้กำกับจากละครหนังแล้วมาละครเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากวิธีเล่นพี่เหมือนไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยเราจะเล่นของเราปกติเดิมแต่ละครจะมีจังหวะในการเล่นหลายหลายครั้งก็จะบอกเร็วไปไม่ได้ต้องรอจังหวะกล้องก่อน
ยาวๆอ่าต้องรอจังหวะกล้อง
อะไรต่างๆที่ รอยังไงเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องหูปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างแล้วก็มาเรียนรู้เหมือนกับมาเรียนรู้ใหม่แล้วเราถึงแม้เราจะมีประสบการณ์ในการการแสดงมาบ้างแต่ว่าวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน
ทีนี้พอเล่นละครมาสักพักหนึ่งค่ะ มันจะต้องมีช่วงเปลี่ยนผ่าน คือเหมือนกับว่าอะ
อ๋อใช่
วันหนึ่งที่เราจะต้องจากนางเอก เราก็เริ่มมาเป็นตัวดำเนินเรื่อง พี่แหม่มรู้สึกอะไรไหมณวันนั้น
ถามว่ารู้สึกว่ารู้สึก
อ่า
แต่เราก็ความรู้สึกมันเออถึงเวลาแล้วเราก็จะต้องงี้นู่นต้องตำปรับเปลี่ยนนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเราพี่แบบก็ไม่เคยฝืนตัวเองนะเราก็คือไม่เป็นไรเล่นอะไรก็เล่นได้อะไรเงี้ยก็เออบทก็ยังเป็นบทที่ดีอยู่อะไรเงี้ยก็เล่นได้เราในฐานะที่เป็นนักแสดงเนี่ยเราก็โอเคเราเราก็เต็มที่กับงานอะไรเงี้ยค่ะไม่มีปัญหาเรารับได้เราไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่รู้สึกเราไม่เราฝืนสังขารไม่ได้ละอายุเราเท่านี้เราก็ต้องเล่นบทที่มันโตขึ้นโตขึ้นอะไรไปตามระยะเวลานั่นคือความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ อืม อืมอืม วงการนี้ให้อะไรกับพี่แหม่มยังไงบ้าง
โอ้เยอะแยะมากมายค่ะมันก็คือมันเป็นชีวิตของพี่แหม่มไปแล้วเพราะว่าปีนี้พี่แหม่มอายุห้าสิบเอ็ดมีความรู้สึกมันมันมาเกินค่อนชีวิตของพี่แหม่มไปแล้วอะเกินครึ่งไปแล้วล่ะ
อืมอืม ค่ะ
ให้ไปทำอย่างอื่นที่แหม่มยังนึกว่าจะทำอะไรได้ยังรู้เราจะทำอะไรเป็นอะไรเงี้ยค่ะชื่อเสียงต่างๆมากมายในเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆชีวิตน่ะเรียนรู้ชีวิตเนี่ยก็คือได้จากหลายๆรูปแบบเลยเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมันต้องเจอเจอคน
อืม อืม
ทุกทุกแบบทุกชนชั้น
มาพูดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตของพี่แหม่มกันบ้าง
ค่ะ
อย่างตอนแรกที่เรารู้กันเลยพี่แหม่มว่าพี่แหม่มเป็นเป็นแคทอลิก
เป็นแคทอลิกค่ะคุณแม่เป็นพุทธแท้เลยแล้วคุณพ่อเป็นคริสต์แต่ว่าตอนที่ตอนเด็กๆก็คุณพ่อก็ให้ให้นับถือคริสต์ก็เข้าเข้ารีตประเพณีของทางคริสต์อะไรเงี้ยค่ะพอเข้าวงการมาก็แวดล้อมเราก็มีแต่คนพุทธทั้งนั้นเลยแล้วเพื่อนสนิทก็คือคุณบุ๋มรัญญาเนี่ยค่ะก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็มารู้สึกเออเพราะแต่บุ๋มปฏิบัติธรรมบุ๋มก็ดูนิ่งๆดีขึ้นเนาะนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยสงสัยเหมือนกันก็บอกบุ๋มบุ๋มปฏิบัติธรรมบุ๋มทำอะไรบ้างเขาบอกอ๋อก็มีมีเดินจงกรมนู่นนี่มีสวดมนต์นู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบทำงานหนักจนรู้สึกว่าไม่ได้พักอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเราไม่มีสมาธิเลยอ่านสคริปต์ก็ไม่รู้เรื่องบอกบุ๋มไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไปไปปฏิบัติได้ไหมบอกได้สิทำไมจะไม่ได้บอกว่าเหรอเอออยากลองอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็ไปทางนั้นอืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อยากลองว่าเขาทำอะไรกันอยากรู้จะได้เอาหลักของเขามาเพื่อทำให้เรามีสมาธิมีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยคุณบุ๋มว่าเออเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาคอร์สสั้นๆให้สามวันไปได้ที่วัดอินบางขุนพรหมเป็นของศักดิ์สุดของคุณแม่สิริ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปทีนี้เราก็ไปนั่งนะมีการมีการเทศมีอะไรก็หาวง่วงนอนหาวนอนให้นั่งสมาธิยังไงให้เดินจงกรมทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็ไม่ให้พูดกันเลยในระหว่างสามวันเนี่ยแล้วเราก็เอ๊ะเราจะได้อะไรไหมเนี่ยแต่ว่าคำสอนของคุณแม่สิริหรือว่าวิทยากรที่เขามาคุยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีบอกว่าให้เรากตัญญูต่อบุปการี
อ่า
ต่อเราอย่าไปคาดหวังกับใครบางทีอาจจะมีปัญหากับแม่โอ้โหโดนแล้วเพราะพี่แหม่มกับคุณแม่จะค่อนข้างที่จะแบบว่ามีปัญหากันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเราต้องยอมรับเขาได้ในในความที่เป็นเขาอย่างงู้นอย่างนี้เราก็โอ้จริงแล้วก็เหมือนกับให้สติเราในคำสอนหลายๆอย่างอะไรเงี้ยกลับมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออมานั่งคิดเออนึกว่าไปแล้วไม่ได้อะไรแต่พอมานั่งคิดจริงแล้วมันได้อะไรเยอะมากเลยนะคะในเรื่องของการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเราก็รู้ว่าเออพวกนี้เขามาทดสอบอารมณ์เรานะอะไรเงี้ยเราอย่าไปโกรธอย่าไปอะไรเขาเราก็เฉยๆไปเออพอเราไปได้หลักอะไรอย่างนี้มาแล้วเราก็ทำให้เราเข้าอกเข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนได้
หลังจากที่ปฏิบัติธรรมมาแล้วเนี่ยทำให้เข้าใจคุณแม่มากขึ้น
เราอาจจะเข้าใจเขามากขึ้นแต่ว่าเราก็ยังมีบ้างนะคะทีนี้ยังหลุดปากหลุดอะไรเถียงนู่นนี่อะไรแกต่อปากต่อคำกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีความรู้สึกเราเข้าใจเขามากขึ้นคือเขาจะเป็นยังไงก็ตามเราต้องยอมรับเขาให้ได้เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วว่าเขาเป็นแม่เราแล้วก็คือเป็นบุปการีของเราแล้วก็
ค่ะ
ทางพุทธศาสนาหรือทางคริสต์ก็ตามอย่างเงี้ยให้เคารพบิดามารดาของคาทอลิกนะให้เคารพบิดามารดาก็คือมีความกตัญญูไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ผู้ที่มีพระคุณกับเราที่มีเราต้องต้องกตัญญูอะไรเงี้ยค่ะกับเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 คุณแม่พี่แหม่มก็คือเสียไปเมื่อสอง
เสียไปแล้วสักสองปีแล้วค่ะนี่ก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีก็รักษากันตามปกติแต่ว่ามาช่วงหลังๆก็จะแบบเลือดจางเราก็ไม่รู้เอ๊ะเลือดจางเพราะอะไรเป็นคนไข้อยู่ที่ภูมิพลคุณหมอก็จะแบบให้เลือดให้เลือดให้เลือดตอนแรกๆก็ดูสดชื่นดีพอหลังๆมาให้แล้วมันไม่แป๊บเดียวอ่ะคุณแม่ก็อาการเหมือนเดิมก็เลยบอกเอ๊ะไม่ธรรมดาแล้วคุณหมออะไรก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอคุณหมอก็บอกเป็นโรคพุ่มพวงคุณแม่ก็ตกใจโอ้
อืม มันฟังดู
ฟังดูน่ากลัว
หนักหนานะคะ
ใช่แต่บอกแม่ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวนี้ก็คุณหมอรักษาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การที่จะรักษาโรค เอส แอล อี จะต้องให้สเตียรอยด์เพื่อให้โรคมันสงบก่อนแล้วถึงจะให้ยา เอส แอลอี
ค่ะ
ได้เพราะสเตียรอยด์จะกดภูมิแล้วก็จะติดเชื้อนู่นนี่ก็ไปหาไปโรงพยาบาลก็ไปติดไข้หวัดสองพันเก้ามานู่นนี่ก็รักษาโรค
อ๋อ โรคอื่นอะ
โรคอื่นน่ะ
โรคแทรกซ้อน
จนเอส แอล อี ก็ทุกจนจนเสียไปก็ยังไม่รักษาเพราะว่าให้สเตียรอยด์แล้วก็มันยาวไงระยะเวลาในการให้มันยาวก็เลยเสียติดเชื้อ
ก็เลย ณวันนั้นที่ต้องเจอกับความสูญเสียพี่แหม่มทำไปยังไงกับมันนะคะ
โอ้ โอ้มันค่อนข้างหนักหนามากเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรเร็วๆแบบนี้แล้วก็รุนแรงแบบนี้กับแม่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าตายแล้วทำไงพอคุณแม่ติดเชื้อพอมาพอย้ายจากโรงพยาบาลอีกที่แล้วมาแบบที่ที่สมิติเวชก็คือติดเชื้อมาแล้วแล้วมาถึงที่โรงพยาบาลก็อาการหนักแล้ววันนั้นเสร็จอีกวันก็เข้า
ค่ะ
ไอ ซี ยู ยาวเลยพอเราเห็นคุณแม่เราเห็นสภาพคุณแม่นู่นนี่และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณแม่เราก็รู้แล้วทำใจไว้ส่วนหนึ่งละก็บอกกับพี่ๆน้องๆบอกว่าต้องทำใจแล้วนะอะไรเงี้ยคุณหมอก็พูด
อืม
ให้เราทำใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่โอเคไม่เป็นไรค่ะคุณหมอใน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 ถ้าคนไข้ยังสู้เราก็จะสู้ไปกับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะก็จนสุดท้าย
เราก็ต้องสู้อืม แล้วเราดิวกับความสูญเสียตรงนั้นได้ยังไงพี่แหม่ม
เราก็เผื่อใจเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะพอมันนั่นเราก็ต้องยอมรับในความเป็นไปเพราะว่ามันไม่ง่ายก็จริงแต่ว่าถึงเวลาเราก็ยอมรับได้ถามว่าเสียใจก็เสียใจเราต้องอยู่กับมันคือความจริงยังไงเราก็คือมันเราเป็นนั่นไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ต้องอยู่กับมัน อ่า ก็อยู่กับความเป็นจริงในแต่ละวันไป
อยู่ในความเป็นจริงใช่อยู่ในความเป็นจริง
ในความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งที่ของที่เราเห็นพี่แหม่มแล้วเราก็มีรู้สึกว่าเอาใจมีมีคนเอาใจช่วยด้วยนะว่าพี่แหม่มจะอยู่เป็นโสดเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเลยค่ะ พี่แหม่มเหงาไหมเอางี้ดีกว่า
ไม่มีเวลาเหงา
มีคนมาจีบไหมพี่
ไม่มีเลยไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่อะไร
ทำไมยังไง
สองสามปีมานี่สามสี่ปีห้าปีผ่านมานี่ไม่ไม่
ไม่มีเรื่องนี้เลย
ไม่มีเลยอยู่กับงานอยู่กับครอบครัวเตรียมตัว
พี่แหม่มในในตรงนี้ที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยอยู่กับงานก็ได้
ค่ะ
พี่แหม่มได้เตรียมตัวอะไร
คือมีค่ะคุณอาพิสมัยวิไลศักดิ์เนี่ยค่ะจะเป็นแบบอย่างเลยเพราะว่ามีบอกต้องทำประกันสุขภาพเอาไว้บ้างนะก็มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายในเวลาที่เราอายุมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มวางแผนเอาไว้พยายามให้แข็งแรงเข้าไว้อะไรเงี้ยพยายามออกกำลังกายพยายามดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้ดีพยายามคิดบวกคิดบวกจริงๆหลายๆอย่างบางทีก็คืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับอะไรด้วยแล้วก็ประกอบกับว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันก็เป็นคนไม่เครียดอะไรเงี้ยเราอยู่ด้วยกันเราก็สบายใจแล้วก็เพื่อนๆที่เราคบหากันอยู่ทุกคนก็น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่แหม่มหาความสุขให้กับตัวเองได้ยังไงแล้วความสุขของพี่แหม่มในวันนี้มันคืออะไร
โอ้ความสุขคือเราเห็นคนที่เรารักมีความสุข
อืม
นะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยได้ทำอะไรให้กับคนอื่นๆพี่แหม่มจะพี่แหม่มจะสวดมนต์เสมอเลยบอกว่าขอให้พี่แหม่มได้ทำหน้าที่ในโลกสมมุติของพี่แหม่มได้ถึงพร้อมทุกครั้งที่สวดมนต์หน้าที่อะไรก็ตามหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรดูแลคนนั้นคนนี้อะไรทำให้ดีที่สุดให้เรามีความพร้อมทั้งกายและใจที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนี้อะไรหน้าที่ในการทำงานอะไรต่างๆและในครอบครัวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำอาจจะมีบ้างในการที่เราอาจจะคิดไขว้เขวหรืออะไรต่างๆแต่โอเคเราก็พยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาว่าให้เราต้องรับผิดชอบถ้าก็ปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่บกพร่อง
อืม ค่ะ อืม
ในหน้าที่ของเราอะไรเงี้ย
ก่อนไปขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสค่ะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณฝากให้พี่แหม่มนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากๆที่ให้เวลากับรายการของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย เค บี เอส สอง เอ็กซ์ Double Sweet คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้นะคะ เรามีตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาสลัดที่แปลกๆ ใหม่ๆนะคะ เพิ่มขึ้นมา วันนี้เราก็จะทำ Warm Shrimp Salad หรือว่าสลัดกุ้งอุ่น <laughs> ฟังภาษาไทยแล้วงงๆ ก็เป็นสลัดกุ้งนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เสิร์ฟเป็นสลัดเย็นอย่างทั่วๆไป จะเสิร์ฟเป็นอุ่นๆนะคะ แล้วก็จะมีผักที่มี texture นิดนึงก็จะมีซุกินี่กับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราก็จะมีในส่วนของ carb ด้วยวันนี้จะเลือกใช้เป็นออโซ่ค่ะออโซ่ก็คือพาสต้าพาสต้าเหมือนมักกะโรนีเหมือนสปาเกตตี้นี่แหละ แต่ว่าออโซ่เนี่ยจะเป็นพาสต้าที่เป็นรูปเมล็ดข้าว ต้มก็ต้มเหมือนกับพาสต้าทั่วๆไปค่ะ เริ่มจากใส่เกลือลงไปในน้ำเดือดนะ ใส่เยอะได้ น้ำส้มสายชู แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เป็น Apple Cider นะคะ ในตอนที่ พาสต้ายังอุ่นๆอยู่นะคะจะจะแอบราดน้ำสลัดลงไปเพื่อให้ มันดูดรสชาติเข้าไปอย่างเต็มที่ กุ้งเรียบร้อย ใส่ไว้ด้วยกันกับพาสต้าได้เลยค่ะ หลังจากนี้เป็นไฟอ่อนๆนิดนึง ชีส เราก็จะได้ทั้งรสชาติของกุ้ง พาสต้า ผัก แล้วก็ชีส เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความเลยทีเดียว เรียบร้อยค่ะ สลัดกุ้ง คุณผู้ชมคะชีวิตของคนเรานะคะ มีทั้งทุกข์แล้วก็มีทั้งสุขเลือกไม่ได้ค่ะ ถ้าเราอยากมีความสุขนะคะทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราไม่ไปเน้นที่ความทุกข์นะคะ เมื่อมันเกิดขึ้นรับรู้แล้วก็วางมันลงให้รวดเร็วค่ะ โฟกัสที่หน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของ Hashtag Switch นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ได้วันอังคารหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตอนนั้น
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ตอนนั้นไปกับพี่พี่
พี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มกฤษเอ้ยพี่พี่หนุ่มสันติสุขค่ะพี่หนุ่มสันติสุข
พี่พี่เริ่มสับสนพี่หนุ่มกี้กับพี่หนุ่มสนิท ด้วยความที่สนิททั้งคู่เนาะ
จะเจอพี่หนุ่มกฤษ สนิทกันทั้งคู่น่ารักนะผู้ใหญ่ใจดีมากเลยให้ไปลางานไปแล้วก็บอกถ้าเกิดมันไม่ดังไงหนูกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ใจดีเนาะ
เดี๋ยวรู้เกิดรู้เกิดไม่เกิด
มี มีกักไว้หนึ่งขา มีกักไว้หนึ่งขา
อะไร
Hashtag switch.